สวัสดีครับผมบาสนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูบัญชี Facebook ของเราว่าปกติหรือเปล่า มีหมายหัวมีอะไรจาก Facebook หรือเปล่าดูได้ยังไง ดูที่ตรงนี้เลยครับ สำหรับใครที่ดูแล้ว อาจจะบัญชีแบบโดนเตือนมาโดนอะไรมาก็ระวังตัวไว้ด้วยนะครับผมทำตัวให้ดีๆนะ ดูได้ที่ตรงนี้เลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ไป
ให้เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเลยนะครับผมแล้วก็กดที่จุด 3 จุดตรงนี้ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับผมเพราะว่าสอนไม่ยากครับผมง่ายๆ หลังจากที่กดที่ 3 จุดตรงนี้ เราจะเห็นคำนี้เลยครับผมสถานะบัญชีนี่ไงครับของผมมีคำว่าคำเตือนอยู่เนี่ยระวังตัวไว้ดีๆนะครับผมเนี่ย เราก็กดเข้าไปดูเลยครับผมว่าเราเนี่ยโดนเตือนอะไรมาบ้าง นี่ไงครับผม หากคุณละเมิดกฎอีกบัญชีของคุณอาจถูกจำกัดการใช้งานนะครับผม หลังจากนี้ผมเล่น Facebook ก็ต้องระมัดระวังตัวให้โพสต์ให้แชร์ให้อะไรที่เป็นแบบสาระไม่โป๊ไม่เปลือยหรือไม่วาดวิวเกินไปนะครับ เราก็ดูเหตุผลได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมว่าเราเนี่ยโดนอะไรมาบ้าง กดที่ตรงนี้เลยนะครับFacebook ก็จะบอกเรานะครับผมว่าเราเนี่ยโดนวันที่เท่าไหร่มาบ้างผมนี่โดนมาเยอะเลยครับผมวันที่ 6 ตั้งแต่ตรงนี้มาเลย เรื่องอะไรเนี่ย โอ้โป๊เปลือยผมนี่ไม่ดีเลย วันที่ 4 ก็โดนอีกไม่เป็นไปตามมาตรฐานชุมชนโอ้โหโดนเยอะนะครับเนี่ยแต่ Facebook ก็ยังใจดีนะครับผม Facebook บอกว่าเราเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เราจึงไม่ได้จำกัดการใช้งานบัญชีของคุณ ถ้าบัญชีของใครบอกว่าอย่างนี้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยก็ถือว่ายังโชคดีนะครับผมแต่ก็ไม่ควรที่จะไปแชร์หรือโพสต์หรืออะไรที่เข้าข่ายหรือ แนวสแปมแนวโป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ให้เบาๆให้ เพลาๆให้แบบเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับผม บัญชีของเราก็จะได้อยู่กับเราต่อไปครับผมก็อย่าลืมไปเช็คกันดูนะครับผมเพื่อนๆสำหรับใครที่ ขึ้นคำเตือนไว้ก็ทำตัวดีๆนะครับผม คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ